นี่วันนี้มีอะไรจะแนะนำ
เรา จะมาเชิญบ้านของน้องกับ น้องสองตัวที่แบบว่า
น้องสองตัวชื่ออะไรมั่งมิโป้แนะนำเลย เอาทีละตัว
ชนีไข่กับปลาดาว
คนไหนชะนีไข่
คนที่โอ้โหมันสู้กันอยู่เนี่ย ได้ภาษี
อ่ะ ไปหยิบมาทีละตัวแล้วแนะนำให้เพื่อนๆฟัง
ดูนี่เอา ตอนนี้ชื่อว่า ชนีไข่
ชะนีไข่เป็นตัวผู้อ่ะปล่อยกำลังจะกินข้าวเอาอีกตัวหนึ่ง
ตั้ง มันคืออะไร อันนี้ว่าคน อันนี้ชื่อว่าน้องปลาดาว
น้องปลาดาวอ่ะปล่อยน้องน้องจะกินข้าว
อยู่ได้
น้องจะกินข้าวไป มาเรามาสำรวจบ้านกันอันนี้เป็นบ้านกระดาษแมวนะคะ มันมีขายสำเร็จรูปนี่แม่เพิ่งประกอบกับเทมโปเมื่อวาน
อันนี้คือบันไดแมวมีสองชั้นเลย
มีที่ลับเล็บด้วยเทมโปเข้าไปได้ไหม
แล้วก็ไปดูนี้ได้
อ่ะลองดูดิโชว์เพื่อนดิ เมื่อวานเทมโปเขา test แล้วเขาบอกแม่โป้เข้าไปได้ด้วย มันใจ อันนี้ข้างล่างมันเชื่อมถึงกัน อ้าวเทมโป้มาอยู่ตรงนี้นี่เอง ใช้ได้แข็งแรง เทมโป้เข้าไปได้
มันกระโดดลงไปแล้วอ่ะ
น้องอยากลงข้างล่างแล้วเร็วเทมโป้เร็วลงข้างล่างกันเถอะอ่ะ แข็งแรงค่ะแล้วก็ใหญ่เทมโป้มุดได้เลย โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาน้องๆลงข้างล่างก่อน
ตอนออกจากบ้านแมวมันจะลำบากนิดนึง
อ่ะ bye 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 เพื่อนกันแล้ว
บ๊ายบาย
สุดยอดอ่ะ
น้องปลาดาว ยังหมูกันนี้
น้องปลาดาวแข็งแรง
ชนีไข่หมูแล้ว และ น้องปลาดาว น้องปลาดาวมานี่น้องปลาดาว น้องปลาดาวมานี่ เจ็ดกระโดดจะโอ๊ย
อะไรแล้ว
ตลกนะ
โปโป้โชว์ skill กันขึ้นบันไดดิขึ้นบันไดของน้องเลย ไปไป ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น เออ <laughs> อะไร